สวัสดีค่ะ srinakheland89 นะคะ วันนี้ศรีนาคีก็จะมานำเสนอที่ดินติดทะเลแปลงที่สวยที่สุดอีกแปลงนะคะ แปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่อยู่ 32 ไร่กับอีก 2 งานนะคะ ด้านหน้าติดทะเลยาว 200 เมตรด้วยกันค่ะ แล้วก็จะติดหาดดอนสำราญนะคะ อยู่ที่ตำบลธงชัย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีถนนคั่นหน้าหาดนะคะ แปลงที่ดินส่วนใหญ่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลบางสะพานแค่ 19 นาทีเองค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้ซีวิวรีสอร์ทนะคะ จากอำเภอบางสะพานมาที่ดินแปลงนี้แค่ 14 นาทีเองนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจดูที่แปลงนี้ ติดต่อศรีนาคีได้ด้วยเบอร์โทรข้างบนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ